ต้นกำเนิดของสภาวะ คือจิตวิญญาณ วิญญาณ คือการรับรู้ของขันธ์ห้า ในขันธ์ที่ห้า คือวิญญาณขันธ์ ซึ่งออกไปรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ เป็นสัจธรรมล้วนๆรับรู้เฉยๆไม่รู้ความหมายในการรับรู้นั้น รับรู้แล้วก็ดับไป เป็นนามธรรม เปรียบเหมือนวงกลมว่างๆวงที่หนึ่ง กระจายออกไปผัสสะหรือรับรู้ในหกช่องทาง รับรู้แล้วก็ดับไป กลับมาสงบนิ่งอยู่ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการรับรู้ หรือต้นกำเนิดของสภาวะธรรมทั้งหลาย การรับรู้แล้วก็นิ่งอยู่ ไม่คิดปรุงแต่งใดๆ รู้สักว่ารู้ เห็นสักว่าเห็น จิต เป็นผู้รู้ที่มีเจตสิกผสมอยู่ คืออาการของจิต มีอวิชชาคือความหลงผิดในเจตสิกปกคลุมอยู่ จิตเป็นนามธรรม เป็นต้นกำเนิดของเจตสิก เปรียบเสมือนวงกลมวงที่สองที่ว่างๆอยู่ เมื่อจิตเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า จึงทำให้วงกลมวงที่สอง ทับลงไปบนวงกลมวงที่หนึ่ง จึงเรียกวงกลมทั้งสองที่ทับกันอยู่นี้ว่า จิตวิญญาณ หรือจิตใจ วิญญาณใช้แทนใจได้ เมื่อวิญญาณออกไปผัสสะหรือรับรู้สิ่งใด ในหกช่องทาง จิตก็จะรับรู้ตามไปด้วย การรับรู้ของจิตจึงเกิดเจตสิก หรือกระเพื่อมไปด้วย ก็คือการเกิดสภาวะธรรมขึ้นนั่นเอง อวิชชาที่ อยู่ในจิตก็หลงสภาวะธรรมนั้นเกิดการปรุงแต่ง สร้างสังขารขึ้นมา หรือสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมา จิตวิญญาณหรือจิตใจ เป็นวงกลมสองวงที่ว่างอยู่ ซ้อนกันอยู่นี้จึงเป็นต้นกำเนิดของสภาวะธรรมทั้งหลายในโลก ต้นกำเนิดของความคิด ก็คือจิตวิญญาณ ต้นกำเนิดของการรับรู้ปรุงแต่งสิ่งใดก็คือจิตวิญญาณ ต้นกำเนิดของความผ่องใส ความเศร้าหมอง ความทุกข์ ความโศก ความเกลียด ความโกรธ หรือสภาวะธรรมใดๆก็คือจิตวิญญาณ จะออก มาจากจุดนี้จุดเดียวเท่านั้น ดังนั้นขอให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงรู้ตำแหน่งที่ชัดเจนของจิตวิญญาณ เราจะกำจัดสภาวะธรรมหรือกิเลสตัณหาที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย คือหยุดคิดปรุงแต่งในเจตสิก หรือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนั้นๆ ให้วงกลมทั้งสองวงนี้สงบนิ่งอยู่ อุเบกขาสัมพุชฌงค์ เมื่อสติปัญญาของเรามากพอ ก็สามารถปล่อยวางอุเบกขาสัมพุชฌงค์ได้ ก็เข้าสู่นิพพานทันที เพราะเห็นว่า อุเบกขาสัมพุชฌงค์ก็คือจิตวิญญาณนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยจิตที่หลงว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราอยู่ และวิญญาณการรับรู้ของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าขันธ์สุดท้าย ที่เราได้ปล่อยวางมาตามลำดับ มันซ้อนทับกันอยู่ เป็นจิตวิญญาณ ทิ้งจิตวิญญาณก็เข้าสู่นิพพาน ขออวยพร